สวัสดีครับ วันนี้มีสุดหล่อตัวแรงมาฝากกันนะครับ Mitsubishi Lancer Cedia ตัวท็อปปี 2002 ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ Tiptronic นะครับ เกียร์ 2 ระบบ ใช้ได้ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาครับ คันนี้ขายในราคา 79,000 บาทเท่านั้นนะครับ แรงๆ คุ้มๆ ครับ ตัวเครื่องก็จะเป็น 4G93 1.8 SEi Limited 1800 cc ครับ คันนี้ล้อแม็กก็จะเป็น TE37 ขอบ 17 ครับ มีถุงลมนิรภัย 2 ตัวนะครับ คันนี้มีที่พวงมาลัยคนขับและก็ฝั่งคนนั่งครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ มีประกันชั้น 3 ด้วย ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ 4G93 1.8 แผงคอนโซลลายไม้นะครับ ครับ มีแอร์แบ็กตรงพวงมาลัย เกียร์ออโต้ Tiptronic มีจอ Android ให้ครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เลย แอร์แบ็กลูกที่ 2 นะครับ ฝั่งคนนั่ง จอแสดงผลกะระยะถอยหลังได้ด้วยครับ แผงคอนโซลลายไม้ เบาะหนังสวยๆเลยครับ กระจกไฟฟ้าสีบานขึ้นลงครบนะครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้ครับ ภายในสวยสะอาดมากครับ โดยรวมพร้อมใช้เลยนะครับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นทางไกลได้เลยครับ สีสันภายนอกก็ยังพอสวยดูดีอยู่ครับ มีรอยบ้างตามอายุการใช้งานครับ ถ้าเน้นใช้งานก็ สบายๆครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0928744479 ID ไลน์ตามเบอร์โทรนะครับ สำหรับวันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ คุ้มๆแรงๆนะครับ ให้ไวครับ